จีก็ จีกะจีจีหอมจีอัน
ลาบ นี่ก็มันเหนียวนะครับ จะเหนียวเหนียวโห่จิ้นปลานี่ก็ได้ ปุ๊ออกปุ๊ออก
ปูออกปูออกอ่ะ
<laughs> เนาะ
อีคนยังคืนนะมันน่ะ
มันเหมือนปลาปลา
กลางมันใหญ่ห้องตัวใหญ่
ตะพงตะเพียนเนาะ นั่นลาบข้างเร็วๆ อืม
ล่างแล้วใหญ่
อืมนั่นแหละ
เสียงเนี่ย
เออละอุ้ยซอยเลยอ้าว
อืม อืม สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับอยู่หลังห้องนี่นะครับเนอนะครับ วันนี้มีเมนูเด็ดนะครับ เช่นอุยกำลัง เพาะเก็ดป่าอยู่นะครับนี่เป็นปลาลิมหรือปลาช่อน ใส่ขนาดประมาณกิโล นะครับมันมีเมนูอย่างนะครับคอยติดตามนะครับเนอรับรองว่าสุดยอดแน่นอนครับ หัวก่อน <laughs> นี่เนื้อปลานะครับ ชำแหละมาเรียบร้อยนะครับนี่เป็นปลาลิมนะครับหรือปลาช่อนเนี่ยนะ วันนี้มาพอสูตรเด็ดนะครับวันนี้ รับรอง ไม่เคยหั่นที่ไหนมาก่อนนะครับ ลาบนะครับตัวนี้ รุ่นกันพอนะครับเมนูอย่างนะครับ <laughs> รับรองเคยหั่น
รับรองเนาะ
รับรอง
ไม่เซ็ง
ครับ เนื้อสดๆเลยนะครับนี่นะ ปลาลิม สีใสหน่อยเนาะ
กินงามอ่ะ
อ่า
หน่อย
ที่ประวัติอะไรอ่ะ
นี่ก้อนมันเป็น
หนังคุยกัน
อันนั้นลืมไปเหีย
เนื้อหลับนี่
เนี่ยมันน่าปุ๊บเท่าไหร่วะ
เอ็นไปแข็งเลย
กรอบเนาะ
เอ็นเหนียวเอ็นเอ็น
เดี๋ยวนี่ปลูก ผักไผ่ครับ ใส่ไปถึงห้ามพอนะคลิปนี้นะ เกิดมาสี่สิบกว่าปีแล้วครับ เคยหันครั้งแรกเนี่ย
ต้นไหน
เตรียมแล้วครับตอนนี้จะใครจะใครทานมันโดนน้ำฝนคืนคืนฝนตกนะตัวนี้ตั้งใจได้เก็บแมงมันกันอยู่พวกนี้
ต้นนะ
นะครับ
มันแต่เอ้ยปากแล้วขอไปเนี่ย
เขาจะใครเนาะ คอยติดตามนะครับว่าแย่งกินนะครับ
มันยังเขียวอยู่
ไว้ก่อนครับ จีก็ จีกะจีจีหอมจีอัน
ลาบ นี่ก็มันเหนียวนะครับ จะเหนียวเหนียวโห่จิ้นปลานี่ก็ได้ปุ๊ออกปุ๊ออก
ปูออกปูออกอ่ะ
<laughs> เนาะ
อีคนยังคืนนะมันน่ะ
มันเหมือนปลาปลา
กลางมันใหญ่ห้องตัวใหญ่
ตะพงตะเพียนเนาะ นั่นลาบข้างเร็วๆ
แมงมันออกแหน่เลยนั่นน่ะ
พริกแห้งจริงครับ แมงเหมาออกแล้ววันนี้
เจ้าใจโม
มาได้ละผักเหนียวคงบะเหนียวอะเนาะ
แค่
อืมที่มันปุ๊ครับ
ที่คนยังคืนนี่กะ
เหมือนกินปลานิ้นแหละ
เออเหมือนกัน
เออแว่นแว่นที่วันนี้น่ะลาบมาที่เหนียวมันตอนโกนนั่นไอ้
มันโก้เหนียวนิกนี่นะ
อืม ใส่เป็นแว่นเลย
อื้อหือสวยงามสวยงาม
อุ้ยมันเงียงไว้ก่อน โคตรน้อย โบกเนี่ย
ลังลงหมดเลยนะ เฮ้ย
ไอ้แตกอ่าตอนนี้ก็โก๊กโค้งมันครับอืม
ที่เป็นว่าล่ะ
ลาบความ
นี่คือ
แม่แบบนี้เนาะบ่มมันอย่างกันเรียบร้อยลาบความ อืม เออเย็นๆนะครับดูขั้นตอนต่อไป นี่ก๊กโค้งต้มมันครับ แล้วนี่เป็นหอมแดงนะครับ เผาทาน
เฮ้ยดูขาดูเขียงกันเนาะ
ไอ้ใส่บอกเอาหลายๆว่ะใส่
ซืนก็หา ต้ม แกงไอ้เตะแกงส้ม
อืมนี่เป็นข่านะครับมาย่าง ทานด้วย เพิ่มความหอม
น้ำหมด
เริ่มต่ำนะครับ
ไหนกันไหนละอ่ะ
นี่เป็นบะแควน เครื่องเทศเอาไว้
เอาอยู่
เออ หอมดิ นี่เป็นชุดเครื่องเทศ
เตรียมตัวแล้วไหนไหน
ผมจะตรวจส่งกบส่งเขียดกันแล้วครับแรงนี่
เติมน้ำมันเต็มแอป
เอาแสดงแน่เนาะนี่นะ
ไอ้อันนี้ใส่อยู่กัน
นี่
เนี่ย มันหวานมันกินพะโล้
ใส่ก็ได้อ่ะ โอ้ใส่เกลือให้หน่อย
ใส่ต้มน้ำเลยโอ้ยโอ้ยหมอหมอมันกันนะ เคล็ดลับก็ไอ้เวลาใส่เกลือแล้วมันจะละเอียดง่าย
ใส่เกลือแล้วมันมันปันเหลือกดี
อ๋อ อืม
กินไปเอาอย่าง
อืมนี่ค่ะ
ให้กัน
ครับนี่ย่าง ไปไปละ เริ่มสัก วันสองวันคงจะได้กินอันน้ำพริกกบเนาะ
ถูกนี่กะ
อีแต่ก็
มันสั่งพัก
ถ้ามันได้
มันแต่งแค่ไว้ละ
ถ้ามันได้ก็จะเป็นน้ำพริกเกียร์นะครับ
อากาศอากาศเลยยัง สองกาศเอา
ใส่ได้ป่ะ
เอออะไรอ่ะหอมแดงนะครับเดี๋ยวเอาไฟ
เดี๋ยวเอาหม้อนั่นมาเหรอ หม้อหมูหม้อต้มอ่ะ
ไข่นะครับเอาทานแล้ว แกะทางใน
อ๋อในการขึ้น
นี่
หม้อแกงดำนั่นไหนปะเนี่ย
จะคนจะได้หอมนั่นไหนเนี่ยมอง
นี่นะ
ครับ
น่าจะตั้งแก๊สเอาหน่อยนี่หน่อย
กะปิเม็ดคนนะ
เออกะปินะครับ
กะปิลงไป
เราต้องไปย่างไฟด้วยมันจะได้หอมสูตรไอ้สันเบิร์ อ่าพริกลาบนะครับนี่ของลุงเด่นเนื้อมาจิ้ม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ ทำธุรกิจหลายอย่างลุงเด่น ถึงดีถึงพริกลาบ อุดหนุนกันได้นะครับเน้อนะครับ
ฮะ
ของห้องเพชรแล้วนะ
เดี๋ยวไก่เดี๋ยวเราเติมเอา
จิ้น จิ้นที่นักนะเนาะ
กินปลาบันนะ
อืม
กินปลาตัวเดียว
วันกับปากกาเลยนะ กินหมดปีกับปากกานี่
ลาบแต่ หอมหอมเครื่อง พริกลาบ
เป็นยัง อันนี้หัวนะ
พริกลาบ
ไปด้วยกันให้ได้ถึง
ก็คั่วน้ำมันหูสันว่าได้หู
เออ
ได้
มันก็ต้องแยกกันไป
พอละน้อยเดียว
หลงทางไป
อืม
ออกจาก
อืมหอมสมบูรณ์
เงินสองหัวบ่
เพราะมันใส่ต้มอะไร
ไปเอาตังเพกับมันเลยจะเออ
มันนักเลย ได้ได้
เออแล้วก็ลวดเอาอันผงนัวมาตัว เออลวดเอาผงนัวมา
ร้องของกูไม่ไอ้เนี่ย
เขาอุ้ยมันได้เอามากะ เออมือเก็บแมงมันยังไงนั่น
ตาคาดเหรอ
เออ คั่วมันหอมน้อยนะครับ
เออไอ้สู้ไปไหนเนี่ย เลย
อืมหอมแต่กลิ่นเครื่องเทศ หมกแควน นะครับ อ่าหอมละอ้าวพอพัก มันเย็นก่อนยกออก
เอาไม่ไหม
เออเอาขึ้นพักเลย
เออ
เอาไม่ไหมไม่ใช่กัน
นี่ขมไปเนี่ย
มันจะขม
ขมพริก
ตัวตุยสั่งไม่
ตัวนี้กันน้ำต้มซุปกระดูก เขายังบัดเลยด้วยนะครับเขายังไม่นุ่มอย่างนะ ครับลอง ตั้งแต่ทำคลิปมานี่ มีไหวแค่หามนักเตือคลิปสูตรอาหารสูตรนี้
ยังลาบปลากระป๋อง ใครครับเนี่ย
คน
เอาให้ตัวมาใช่ไหม
นั่น ไข่ครับ ข่า
ถ้าบอกอู้ถึงเมื่อกี้ลืม
ลืมผงนัวนะ
อืม น้ำเดือดแล้วครับโขงปลา หมูปลา อืมลืมบอกอุ้ยถ้าควรเอาใส่ขวางมันต้องกำทดมาตาก <laughs> แล้ว
บอกนี่เรียบร้อยแต่เนาะ
เออเออใส่มันไปได้กินเอาขวางของปุ่นน่ะเขาไปตัวเก็บน่ะ
สื่อเซ็ต
นี่ครับมันต้องคนเสร็จนะครับจะขาวเนาะนะครับอืม
ติดเขี้ยวเลยว่ะ หอไปล่างแล้วโอ้ย เดือดร้อน
สูงนี้ต้องไอ้ เจ็บไป
ล่างเลยล่างเลย
ร่างเลยครับ
ล่างแล้วมันหลืบเอาหลายๆสั่นตาน้ำซุปนะครับเพื่อจะมาปรุงหลับ สูตรเด็ดแน่ เราคอยติดตามต่อไป คอยนี้จะได้เห็นนะครับ <laughs> อันนี้ก็พร้อมละ
เอาก่อนเนาะ
วัดปริมาณแล้วมั้ง
วัดปริมาณเขาก่อน ขอข้าวคั่วหน่อยอ่ะ
ไม่มันได้ใส่เกลือกับผงนัวเลยจ้ะ
อ๋อนี่ใส่ไปในเครื่องตำละ
อ๋อ อันนี้เครื่องน้ำพริกแล้วนะครับ
ครอบครัวใส่คุก
ขอข้าวคั่วหน่อย
ข้าวคั่วครับ
มา คั่วครับ
คั่วครับ
ตอนที่บ้านตาไอ้บอลเนี่ย
อืมเอาเม็ดก็คืนเสร็จ
นั่นรถนั่นโอ้โห ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนแต่งเม็ดอยู่ฮะ
โอ้เจ้าเขากลัวมันมาเหนียวเนาะ
อืมใส่ข้าวคั่วเข้าไปแล้วเหนียวนะครับ
โอ้โธ่
โอ้ เหนียว
คนหลับป่านี่ต้องข้อแข็งนะ
อ่าเหนียวดีขนาดเลย อุ้ยจ้อนอุ้ยเจ๊หมอ
เอาเช็คกำล้ออุ่ยเช็คล้อ
อืม
ก่อน
ทดลอง
นี่เหรอ
โอ้ย
ทดลอง
เค็มกับปีอีก
ว่าไปเลย
โอ้เช็คไปล่างมันกะ
จ่ายหงอกเลยอ่ะ
อืม นักไอ้หัวรสชาติเป็นไงเออ
หมดเลยวะ
อ่ะ
โอ้โหไปห้องตะเกียน
ยืนขึ้นไปได้อะ
เมียว่าบอกเฮ้ยมันเอาไปละอีว่ะ
มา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 
กินเป็นไงบ้าง
มามาสุดยอด
ฮะ
นี่ครับกุกคอนตก
มันเหมือนปัจจัยมันจีนมันไหน
เจ้าดีแล้ว
ปัจจัยอุทิมันรสชาติอ่ะ มันเหมือนป่าทับทิมป่าไอ้
ครับ
จะเพี้ยนป่านิ้นป่าอย่างอีกวะ
มัน อืมบ่เหมือน
ฮะ
กับปลาลิมมันเป็นปลาลิมมันไม่ใช่เหมือนปลาดุกวะ
เอ๊ะ
อืมอ๋อไม่ไม่ไม่เหมาะเหมาะ
เออ
หอม
โอ้ เนาะ
อันนี้ยังบ่จบเลยนะเดี๋ยวเราทอดกระเทียมใส่
มันนี่ เออต้นหอมผักชีอันนี้เขายังไม่ใส่แต่หรอกเนาะ
อันนี้เราเราทดลองรสชาติมันได้
อืม
เดี๋ยวคนๆขอลองชิมเขาหน่อยเนอะ
ครับ โหกำเตอะอ่ะ
เออใส่เหมือนน้ำมันเลย
อืมครับครับเกลือน้อย
อืม
อืมแต่จิ้นป่ามันหวานปลาลิมนี่นะ
อืม
เหมาะ
หมอหมอหมอ
เกิดมาสี่สิบกว่าปีกำลังก็เห็นเนี่ย
ยังลาบปลา
ลาบปลาลิม
นี่
เออ นะครับ
บอกว่าคุณมันบ่ได้
ที่อื่นอาจจะมีคนกินนะครับแต่ผมรับรองว่า ส่วนมากเป็นจะบอกนิยมกินล่ะลาบปลาลิมนี่เนาะเขาก็บอกเคย
มันมีไผ่เคยเนี่ยครับมีไผ่หู้ว่าปลาลิมเนี่ยมันลาบล้ำ
ครับ เออ ปลาบูนะอาจจะมีแต่ถ้าท่านอี้เนี่ยเป็นหน้าลาบปลาบูนะเนาะ ลองก่อนละ อะไร ครับผงนัว
ที่ขาดมาได้เนาะ
ครับ
เจี๊ยบครับอย่างนี้ก็หน่อย
ใส่น้ำหนัก
เหลือน้อย
ใส่น้ำต้มให้หน่อย
ต้นหอมผักชี
ไม่ได้ซอยเฉย
อืมไปเลย
ไปหมดตกแป้
อื
ไปวันนี้
ม
ตะกี้จะใส่ก็เก่งใจน้องของนัวนี่นะกลัวบางคนเปิดมามากอีกอะ
<laughs> ขาดมาได้ จะบอกไปกินพัด <laughs> มันแบบบวก มันเข้มข้นนี่ อืม
ล่างนะใหญ่
อืมนั่นแหละ
เสียเนี่ยเลย
เออละอุ้ยซอยเลยน้อง
อืม อืม เอาละครับซอยต้นหอมผักชีละ อืม
ใส่ลาบปลาบ่ต้องเอาละเอียดเอาหมอก สักเซนละ
อืม
นี่นี่เลยเนาะ
อืม
มาแล้วปุ๊บ
อืม
มันต้องแบบปีศาจกันว่ะ
ฮะ
ปีศาจมัน
ขึ้น ใช่
นี่ก็รสชาติเป็นไงเนื้อปลาเป็นไงบ้างหวานเนาะ
กว่านั่น
ใส่
ฮะหวานหวาน
ตีสาม ใช่นี่ขึ้นไปนอนตีสาม
อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อันนี้ได้สวยใจมาหลาม เออเออเนาะ
เอ๊ะหวานเนาะ
อืม
โอ้กี้ว่าจะใส่มะนาวออฟจะปรุงข้างนอกก็ได้แล้วก็ออฟมะนาวใส่ข้างนอก
โอเค อืม ต้นหอมขาวเนี่ยนะครับไอ้สัน เจียวใส่กับลาบเลย จะได้หอมแฮมดีกว่า เทียมเจียว
โอเคอันสาวสวยออฟห้องกะ
อืม
มือหันหน้า
<laughs> ตรงนี้มือหันหน้ากันเสียคนละมันประมาณคนสองคนปะละ
โอ้หอมเมืองซ้ำ
เจียว
อันนี้อันนี้จะเอาแต่หอมเจียวหรือเปล่าคั่วนี่
เออหอมเจียวแล้วก็จะเอาใส่ไอ้ลาบ
หอมเจียวเลย
อ๋อ
อ๋อเห็นละ
เนี่ย
เราก็หมวก
อืมขออยู่ตอนสิบวันละสิบเดียวอะ
ครับ อืม โยโย่ขอน้ำมันให้น้อยเด้อก่อนถอดอัน ใบมะกรูดกับอันใบมะหนุน
น้ำมัน
มันต้องใส่นักก็ได้
เริ่มต้องใส่นะแกอืม
น้ำมันอันนี้เปิด มันไหนที่เนาะ
โอ้
ที่ไหนอย่างเขา
ได้ละได้ละพัฒนา โอ
เออ้ใส่ยา
ครั้งหนึ่งในชีวิต
จะคันแล้ว
เกิดหน้าป่าบู
ไปชาติที่ห้องก็ไม่การเลย
ใบมะกรูด
เราไผ่จะเอาออก
<laughs> ทอด
อยู่ที่เล่านะคะของ
แต่กูปุ่นแล้วไผ่จะเอา
อืม
นี่เล่าไปนะคะ
ออก
อืม
นะครับ
เทกี่ขวด
เอา คนเดียว อยู่ตู้ในตู้เย็น
อย่างก็
ทอดทั้งพอดีพอดีนะครับทำไม
อ๋อ
ไม่แล้วมันจะขมเนาะใบมะกรูด
เนี่ยลูกถ้ามันบอกขยันละ
อืมนี่ใบมะนุน ใบขนุนนะครับยอดอ่อนมันทอดได้นะครับกับ ลาบกับลูได้นะครับ
เนี่ยต้นหอมผักชี
พร้อมเสิร์ฟครับ ครั้งหนึ่งในชีวิต <laughs>
นี่ไม่ได้ก่อเหตุเลยมา
เออ มาวันนี้เต็มสูบละ นะครับ
ไปเลยไปเอาน้ำไปเอาน้ำ
อืมจะคืออุ้ยก็ก้อนอ่ะจิ้มอ่ะไอ้ยาฆ่าเชื้อก่อนอืม
อาเชื่อ
ได้
กึ๊บ
ฮะ ประโยชน์อย่างเนี้ยถ้าใส่เรามาจนกันที่
แหลก แหลกในชีวิต
มาเข้า
แก้วคนละใบ
ดีกะมีรับเจ้าดิ
อืม เฮ้ยแน่
ไอ้ยาสเก็ตขี้กันเด้อ
สุดยอดอืม
ก็
ปลาลิม
ก็ก็
จีนมันจีนมันก็ทานล่ะ
ครับ อืมร่ำกับปลานิ้นอีก
อืม น้ำกับวันนี้นะ
น้ำกว่าแบบมัน
อืมโอ้ยกำแล้วการันตีไหมอืม
แถม
เออ
อร่อยอร่อยสุดยอดเลย
เออโอ้ยอะ
ไม่ใช่
อืม
โอ้งัดงัด
เล่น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 นิดขนาดละอืม
พอจะกับ อันนี้น้ำตาลอย่างเนี้ย
เออกับเข้ากับหม้อ อืม อืม เดี๋ยวไอ้ดูค่าเจือกก่อน
ก็ปิดปิดแก๊สไอ้คำ
ความลึกนะ เอาเนี่ย อืมอืมแกมันม้วนอ่ะ
สุดยอด
อืม
ที่มันขาดผัก
อืม
น่าเกลือไม่ได้ใส่เลยนะ
ไหน
ส้ม
เอาใส่ไปหน่อยละ
ยอดครับ
อืม
ตบผมไม่ได้เดี๋ยว
ใส่ละ
แผลจะหัก
เออ
ติ้มกันว่าติ้ม
มือนักไปหน่อย
ล้ำล่ะ
จางอย่างไร
ล้ำกว่าปลานิ้นแหละ
ครับ ล้ำกว่า
ล่ะ
อืมให้มันเหนียวเหมือนปลาดุกมันอันนี้
ผมมีกินข้าวเลยมันเนาะเครื่องเทศเขามันถึงเนาะ
อืม ครับ
อืม
โอ้ถ้าพริกดาบเขาทำให้กะ
อืมมันทำมาได้มาได้ในคนนี้ต่อไปเวียงก็กลัวนะครับช่วงนี้อืม นี่ก็แหมหนึ่งเมนูนะครับที่ไม่ได้มาแนะนำให้ เอฟ ซี ได้พอนะครับเนอ <laughs> สุดท้ายคือลาบปลาลิมนะครับ ลาบดิบๆลาบสดๆเลยนะครับนี่นะครับ
มันเคยกินเหมือนกันแล้ว
อืม
อืมมันเหมือนไอ้
น้ำป่ามันสดตัวเนาะ
มัน
ผมมีกินข้าวเนาะ
มันเหนียว มันเหนียวบ่คือเหมือนกัน
เหนียวก็
เหนียวแต่มันไม่ใช่เหนียวเหมือนไอ้เอาหลับปลาปลาตองนะปลาตองไก่อ่ะ
อ๋อมันเหนียวอย่างนั้น
ครับครับ
อืม
กินง่ายใช่ไหม
อันนี้ก็โอเคขอบคุณไอ้สันนะครับเด้อวันนี้นะ แนะนำสูตรอาหารเด็ดๆนะครับใบมะหนุนนี่ก็คือ หนุนแก่นะครับต้องถอดนะใบมะกรูด
อืมผมเก็บใบอ่อน
อ่า ครั้งแรกในชีวิตที่เคยหันนะครับหวังว่า เอฟ ซี หลายๆคนก็คงจะเคยหันอยู่แต่ส่วนมากจะบ่เคยหันนะครับในลาบปลาลิมนี่นะ ไปไปทำเมนูแปะซะของต้มแกงเนาะ
เออ ต้มส้มมันก็
เออ โอเคนะครับ อาจารย์ขอบคุณจะหลายนะครับเด้อ ครับช่วงนี้เขาออกสื่อกันนะผมได้มีคนจะคอยจะจ้องหว่าข้างอยู่ข้างหน้าเนาะ นะครับ มาตรการอันนี้ก็อยู่ประมาณสามสี่คนนะครับอืมโอเคนะครับ คุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับใครอยากจะ ทดลองสูตรอาหารแปลกๆนี่ก็ลองปัญญาพลนะครับ
กินเนาะเขา
อ่านับรองว่า
มากิน
อ่ามา
กินจางบ่
มาขาว โอเคนะครับ
มัน
ใครจะได้ก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนนอกช่องก็ช่องชีวิตคนนอกเอฟ
ไม่ใช่
ซี ด้วยนะครับ
ไม่ใช่โคบาบอ
ในคลิปหน้า พบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ